มาหาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แดงวันนี้น่ะ มาหาหน่อไม้ ถ้าวิวิดีโอ
มาค่ะเนี่ยกำลังสิเอานี่ ไม่เด็ดแก้ เอ้ย
เอาหน่อไม้ค่ะหน่อไม้แดง
แมงไม้ กำลังงาม
หน่อไม้นี่หวานหวานได้อีพ่ออีแม่ข่อย
ทั้งหวานทั้งอ่อนนี่นี่นะไม่นี่หอมอีกนะ
เอออ่อน เออหอม
<laughs>
เฮ้ย ตามคนเข้ามาอยู่ตัว
มันก็แซ่บแล้วนะไม่นี่
คุณน่ะ
จานนะคืออันที่หักคา
หน่อไม้
ทำไม
มาหาหน่อไม้
จานสาวหัน
เยอะมากเลยจะเอาไม่ได้ เขาตัดต้นไผ่ หน่อไม้เยอะมากเลยค่ะ เออคุณน่ะ เยอะมากเลยค่ะหน่อไม้ เออ ยันพี่ ได้หลายบ่
เอาเอาไป
แต่
จะอ่อนนอนไหม
เอาเอาเอานึกสิไทย หน่อไม้เขาบ่ถึง
คุณอีกนะเดี๋ยวจะเอาอยู่
อ๋อบ่ฮอด คุณคุณ
นอนหน้าขาวๆนี่เห็นปะ นอนยัง
พุ่นได้หลาย
นอนยังที่เขาก็แซ่บเขาแกงแซ่บเด้
อืม
ว่าจะจบมาแล้วไหน เป็นข้านเอา
คือกัน
พอแล้ว แค่นี้
พอแล้ว
อืม
ว้าหน่อไม้เยอะมากเลย เขาไม่หวานไม่ไหวหนู เต็มเลยหนู พี่ก็โทรไป
นอนเสยเราวันนั้นอันไปเยอะๆว่าอันไปทำไมหาหน่อไม้ว่าซั่น
นี่แหม่
แต่
ปอกคือพี่อินที่เนี่ยมันจังแล้วเร็วปุ้ยเอ้ยมันสิแล้วง่ายบ่ข่อยว่ามันนั่งเป็นชั่วโมงแล้วบ่ทันแล้วอยู่น่ะ
แต่ทางนี้นอน นอนเสยอยู่
พุ่นมืออาชีพเด้นี่สาวลาวเด้อมาปอกกันนี่หน่อไม้เด้นี่
เออจะเล่า เออแล้วบอก
มืออาชีพ
หาหน่อไม้ตัวน้อยจนใหญ่อะนะ
อืม
เออแล้วบอก
คือกันน่ะ หนูมักหา
เออแล้ว
เข้าป่าหน่อ
หน่อไม้
เบิ่งทรงผมแล้วเราเฮ็ดคือคือ
ไม้
เออสิหาหน่อไม้
นี่เบิ่งนี่หน่อไม้ได้บักอย่างหลายเลยอีพ่ออีแม่ข่อย
ที่ออกทางไหนล่ะ
ข่อย <laughs> บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อต่างดาวมาหาหน่อไม้เด้อมาเบิ่งเด้ออีพ่ออีแม่ข่อย
เออแม่นแล้วเนาะ
<laughs> บ่เคยพ้อหน่อไม้หลายจั่งซี้จักเทื่อ
หลายก็
หน่อน้อยๆ
บอกที่แรกเลยเห็น
เขาจะเอาฮอดอันมาม่ามากินนำ
เอาปอกบัดนี้
บอกเลยแบบนี้
มืออาชีพแรง เป็นที่
นี่
ยุ่ง กินแล้วแล้ว
ว่าไปว่ามาจนเศร้าหิวข้าวเลย
เขียนเอาสิกลับบ้าน
<laughs> บ่ได้กินข้าว หนูก็กินข้าวมาแล้วหนูจั่งมา กินข้าวช้าปานนั้นบ่พี่แอน
อืม
อันยังว่าท่าผัวที่เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นสิกินสี่โมงพุ่นน่ะ
สิบโมงแลงน่ะ คือสิกินช้าแท
สี่โมงแลงนี่ล่ะข้าวเที่ยง้เพิ่นว่าสิกินสี่โมงก็เลยบ่เฮ็ดให้เพิ่นค่ะกินพร้อมเพิ่น
แล้วข้าวแรงบ่กินเลยกินข้าวเที่ยงเลย
เอาคันอ๋อบ่แม่นถ้าสี่โมงแล้วมันก็แลงแล้ว
บ่บ่กินข้าวนะกินพวกอัน ราเมงอัน
อ๋อ
เดี๋ยว
อาหารพี่แอนบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงบ่ได้กินแล้วกิน กินแต่อันข้าวเช้า
ปีนี้ลดทุนเนาะ
แม่น
ใส่ได้สิว่าติ
ชุดใดก็ใส่บ่ได้สูทเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
เพิ่นอ้วนขึ้นบ่อ้วน
อ้วนแรงท้องบักอย่างใหญ่เลย
เลือดหืนมาเดี๋ยวนี้
เออเป็นหยังก็ลงพุงวะนะเออผู้อัน
ลดหุ่นบ่กินข้าวเลย กินแต่แนวอันนี้บ่ บ่กินข้าว
แล้วกินเบียร์อยู่บ่
บ่
เออแล้วก็กินเบียร์แล้วก็ลงพุงบ่
เลากินข้าวหลายเดะยามมื้อแลงแหม กินข้าวบักถ้วยบักใหญ่เลยเดะ
เออแล้วกินข้าวสิ
เออ บัดนี้เพิ่นเลยบ่กินข้าว เพิ่นกินแต่ผักกินแต่อิหยังไปจั่งซั้นล่ะ กินแต่กับ
อ่า ไงแหละ
อืม งาม งามคือคนหาคนเฮ็ดนั่นล่ะ
เขียนคือหนังหนังลงลงอันนั้น
อีพ่ออีแม่ข้อย
มันสิเปียกหยังบ่มีอารมณ์ทางเพศ
ถุงหน่อไม้เดะนี่ปานถุงข้าวสาร
ถึงน้อย
บ่แม่นแต่คันอันนั้น
ได้ถุงหนึ่งพู้นน่ะ
ฮะ
ฝนตกใส่มันบ่เปียกติ
พู้นน่ะ ทอดเลยแหล้ว อั่นโดนโดนหนูอะ
เปลี่ยนเออหลายคือกันต่อแผ่นใหญ่เลยปุ้ยบ่ไหวขนาดสามมื้อนึงก็แผ่นบักใหญ่เอาในเด้อ
ตอนนี้เขาคัดกินกัน
เอาไปบ่ได้
ออกเป็นเสื้อแล้วกันที่มีแต่บ่ปอก
อืม
ภูเขารอบเมืองอะโลดเนาะรอบเราอยู่อยู่